ปาลินปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ปารินจะพาไปเที่ยวที่คิดซูน่าซีคอนศรีนครินทร์กันครับ มาถึงเครื่องเล่นแรกที่ปารินเล่นกันนะครับก็คือบ้านลมสไลเดอร์ยักษ์นะครับทุกคนอันนี้เป็นสไลเดอร์ที่นุ่มมากเลยนะครับปารินก็จัดการเล่นอย่างสนุกเลยดูจากท่าแล้วครับทุกคนมาครับเครื่องเล่นที่สองโรลเลอร์คนหมุนครับที่เราเคยเล่นที่ เมกะบางนานะทุกคนอันนี้คือสนุกมากเลยนะครับทุกคนยิ่งถ้าหมุนแรงๆนะครับยิ่งสนุกมากเลยครับทุกคนไปกันครับ มาครับมาต่อด้วยร้านค้าขายผลไม้ครับทุกคนที่นี่ก็จะมีผลไม้มากมายเลยนะครับที่จะให้น้องๆเลือกซื้อเลือกว่าจะเป็นคนขายหรือว่าจะเป็นคนซื้อครับทุกคนมีพริกหวานมีบานาน่า มะเฟืองด้วยครับนี่ปารินก็เลือกที่จะเป็นคนซื้อนะครับอย่างสนุกสนานเลยครับทุกคน ไปครับไปเลือกซื้อผลไม้กับปารินด้วยกันครับทุกคน
ปลินลูกบอลมันลอยได้นะ ดูสิลูกบอลมันลอยอยู่กับปลินนะทุกคน เห็นไหมโอ้ อะไรนะ อ๋อ อ๋อลูกบอลมันลอยได้ว่ามีลม ปล่อยสิโอ้โห โอ้โห โอ้โหเอาสีอื่นไหมเผื่อสีอื่นมันไม่ลอย อ่ะ ลอยไหม โอ้ลอยเหมือนกันเลย สีฟ้าก็ลอย ฮะ ใช่ ใช่ครับ เฮ้ยทำไมมันลอยอ่ะขอจับหน่อยอุ้ยไม่ได้จับไว้นี่นะ ขอจับหน่อยอุ้ย เย็นไหม เอ้ย มันก็ลอยอยู่เหรอ ทำไมมันถึงลอย อ๋อก็มันมีลมอ๋อมันเลยทำให้ลูกบอลลอย เพียงจงลอยจงลอยโอ้เพียงจงลอยลอยเอ้า จงลอยเพียง
มันหมุนติ้วติ้ว
หมุนติ้วติ้วติ้วเลยเหรอ อุ้ย เพียงมันลอยได้เพราะมีแรงอะไร แรงลม ช่วยพยุงตัวให้ลูกบอลมันลอย
ที่นี่ก็จะมีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนมีบ่อบอลขนาดยักษ์ด้วยครับตกลงมาไม่เจ็บแน่เลยทุกคนแต่ต้องระวังระวังกันด้วยนะครับ นี่ครับหันมาทางนี้ก็จะเป็นลอกนะครับ ลอกเคลื่อนตัวอย่างเร็วเลยนะครับทุกคนอันนี้สนุกมากเลยครับเราเคยเล่นกันแล้วนะครับที่เมกะบางนาครับทุกคน
โอ้ โหเอาลูกบอลทับตัวคนแล้ว มันจะเห็นคนไหมล่ะเนี่ย เดี๋ยวมีคนมาเหยียบนะ โอ้โหทับไปเลย โอ้มือมือ มือขึ้นมาแล้ว ทับไปเลยทับเอาลูกบอลทับปรินไปเลยทุกคน เฮ้ยเห็นปรินหรือเปล่า ปรินอยู่ไหน อ่ะทับไปเลย โอ้เฮ้ยมีใครเห็นปรินไหมเนี่ย ยกมือยกมือช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้ช่วยช่วยช่วย
ช่วยปาลินได้แล้วครับทุกคนไปกันต่อครับไปต่อกันเลยครับทุกคน
ที่นี่เขาก็จะมีเครื่องเล่นสำหรับนักแม่นเป้าด้วยนะครับทุกคนเครื่องเล่นนี้สนุกมากเลยนะครับทุกคนตื่นเต้นมากเลยครับ พ่อปอจะโดนกี่เป้านี่ครับทุกคนลุ้นเอาใจช่วยกันครับ
ใครมาต้องมาลองเล่นดูนะครับ ปาลินชอบระบายสีมากเลยครับทุกคนปาลินพาพ่อปอมาระบายปลาดาวนะครับทุกคนจะปลาดาวของปาลินจะออกมาเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะไปโผล่ที่ทะเลไหมนะทุกคนเอาใจช่วยด้วยครับ
นี่เอาแต่นี้เนาะสีแดงเนาะ ชืบ เราจะเอาไปใส่ไหนๆนะ โอ้โห
ทะเล
อะไรนะคะ
ไปชอบทะเล
ใส่ในท้องทะเลเป็นสัตว์ทะเลปลาดาวเป็นสัตว์อะไรคะ
ทะเล
เป็นสัตว์ทะเลนี่นี่พ่อก็จะช่วยระบายปุ๊บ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  เอาปลาดาวเรนโบว์ไหม เอาสีเหลืองสีเหลือง ปลาดาวเรนโบว์นะ
เราเอาไปเสิร์ฟ
เสร็จแล้วหรือยัง เอาไปใส่ไหนพ่อใส่ไม่เป็น โอเคเอาไปใส่ตรงนี้ เอามาใส่กระดาษอันนี้ก่อนนะคะ มาหรือยัง ดูนะ ดูนะปลาดาวมันจะมาหรือยัง เฮ้ยปลาลินมาแล้วนี่ไง เอา สวยไหม เฮ้ยไหนไหนปลาดาวปลาลิน ไปไหนแล้วนี่เหรอ ว้าวปลาดาวเรนโบว์ ไหนมาชี้ปลาดาวปลาลินหน่อย อ๋อตรงนั้นเหรอ มันไปแอบตรงไหนนะ นี่ วาดเสร็จแล้วแล้วเอามาใส่ตรงนั้นแล้วมันจะส่งรูปมายังตรงนี้กลายเป็นปลาดาวของปลาลิน
หลังจากที่ระบายปลาดาวเสร็จแล้วทุกคนปาลินติดใจมากเลยปาลินก็เลยมาระบายหอยเชลล์ต่อนะครับทุกคนมาครับมาช่วยปาลินระบายกันครับนี่ครับทุกคนระบายหอยเชลล์สีเหลืองหอยเชลล์ก็จะกลายเป็นหอยเชลล์เรนโบว์นะครับทุกคน นี่มันสนุกตรงที่ว่าที่เราระบายเสร็จแล้วนะครับมันก็จะไปอยู่โผล่กับท้องทะเลของคนอื่นที่ระบายระบาย นี่ครับเหมือนปลาดาวของปาลินครับกลับมาระบายใหม่เลยทุกคน เอาใจช่วยปรินด้วยกันครับทุกคนนี่ครับปรินก็ระบายค่อยๆระบายไปกับพ่อนะครับ เป็นปลาดาวเฮ้ยไม่ใช่เป็นหอยเชลล์เรนโบว์เสร็จแล้วครับนี่ครับทุกคนมาร่วมลุ้นกัน หอยเชลล์อยู่ตรงไหนนะเห็นไหมนะ นั่นไงทุกคนหอยเชลล์มาแล้วเห็นไหมครับและก็ยังมีปลาดาวของปลาลินด้วยครับทุกคนเห็นไหมครับนี่แหละครับที่น้องๆตื่นตาตื่นใจ
ปลาดาวของปลาลิน ไปไหนแล้วล่ะ
และพ่อปอก็ตื่นตาตื่นใจด้วยนะครับทุกคน
มันแอบอยู่เหรอ
มาระบายสีแล้วก็สนุกมากเลยนะครับ
ไหน
นี่ครับทุกคนภาพระบายสีปลาดาวและหอยเชลล์ของปลินครับไปกันต่อครับกับสนามจักรยานที่นี่มีสนามจักรยานให้น้องๆปั่นด้วยนะครับทุกคน สำหรับปลินนะครับก็เลือกจักรยานสามล้อนะครับมาครับปั่นกลับบ้านกันทุกคนขอบคุณสำหรับการรับชมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับไปละจ้า